สากลเอสสุดใจสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทดลอง อ ลงทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูนะครับ เพราะว่า สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้านะครับลอง คิดเล่นๆนะครับเซิร์ชหาชื่อตัวเองใน โลกออนไลน์นะครับ ก็ ค้นไปค้นมาปรากฏว่าไปเจอ แจ้งให้ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับเกษตรกรรายใหม่นะครับให้ไปลงทะเบียนปรับปรุงข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในเขต อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ ก็เนื่องจากว่า ปกติแล้วผม บ้านเกิดอยู่ทาง ศรีสะเกษนะครับ ก็มี พื้นที่ทำการเกษตรอยู่ทาง อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็ ปี หกสอง มีการขึ้นทะเบียนที่บ้านเกิดนะครับไว้ แต่ว่าพอมาปี หกสาม เนี่ย เนื่องจาก มีการซื้อบ้านนะครับ อยู่อยู่ในเขตอำเภอกระทุ่มแบน ก็เลยชื่อก็เลยมาเด้งอยู่ที่นี่นะครับ พอมาเด้งอยู่ที่นี่เสร็จ เหมือนกับว่า เวลาทางผู้นำชุมชนทาง ทางบ้านนะครับบ้านนอกแล้วกันเนาะนะครับเขาก็ มันจะ เวลาอัปเดตส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอัพ ยังไงล่ะยื่นข้อมูลของคนแถวบ้านนะครับก็คือผมก็จะไม่ได้อยู่บ้านนะเนาะก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็อาจจะตกหล่นนะครับก็อาจจะมีการตกหล่น ซึ่ง แน่นอนว่าเรามีชื่ออยู่ที่ไหน ข้อมูลมันก็ต้องขึ้นอยู่ที่นั่น มันก็เลยมีข้อมูลขึ้นที่ ทะเบียนไอเกษตรเกษตร อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ ผมก็เลยได้มีการ ส่งไลน์ไปถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า เหมือนว่า เรา จะต้องเตรียมเอกสารไป ลงทะเบียนนะครับ ปรับปรุงข้อมูลกับทางทะเบียน อำเภอ แต่เนื่องจากว่า หนึ่งละเราเป็น คนสองอาชีพนะครับก็คือหนึ่งละเกษตรกรลูกหลานเกษตรกรนะครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือเอา ขึ้นมาทำงานรับจ้างนะครับรับจ้างทั่วไปอยู่ด้วย นะเราก็เลยกลายเป็นคนสองอาชีพนะครับก็ไม่ถึงกับเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการทำการเกษตรนะครับ ก็แน่นอนว่า วิธีที่ง่ายนะครับสำหรับ เราสำหรับผมนะครับสำหรับผมแล้วก็น่าจะต้องลงทะเบียนผ่านทาง farmbook ดีกว่านะครับน่าจะสะดวกกว่า หรือแม้กระทั่งนะครับพี่น้อง บ้าน นอกบ้านนาเรานะครับถ้าไม่อยากจะยุ่งยากให้ท่านผู้นำนะครับหรือ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เกษตรหมู่บ้านเกษตรตำบลเกษตรอำเภอให้มันยุ่งยากนะครับเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับของ farmbook ได้นะครับ นี่นะครับหน้าตาสีเขียวๆ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็ เราก็สามารถทำได้นะครับลองทำดูนะครับมันก็จะได้ช่วย ท่าน ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เด้งขึ้นมาเองนะครับ จริงๆมันก็ต้องมีการเข้ารหัสนะครับ ใส่รหัสผ่าน ก็เป็น เป็นสมุดเขียวนะครับก็จะมีเราก็จะต้องทราบรหัส รหัสเกษตรกรของเรานะครับซึ่งอยู่ในสมุดเขียว นะครับก็ใช้เลขรหัส อันนั้นลง รหัสเกษตรกรแล้วก็ user ก็คือรหัสเกษตรกรแล้วก็ รหัสผ่านก็รหัสเกษตรกรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลปีหกสอง เดี๋ยวนะครับ ตรวจ ขึ้นทะเบียนไว้นะครับปี วันที่สี่สิงหาคมสองห้าหกสองณเกษตรอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ไปที่ไหนนะปรับปรุงทะเบียนเกษตร แจ้งปลูก เลือกเอกสารสิทธิ์ ครับ กระแปลงเดิมนะครับเป็นที่ดินพ่อแม่ให้มานะครับ ก็กดลูกศรเข้าไป ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ครับก็มาต่อกันนะครับ ข้อมูลที่หนึ่งพืชที่ปลูกเป็นข้าวนะครับเป็นข้อมูลเก่าของปีหกสอง เลยนะครับยกมาเลยนะครับข้าวเจ้า ข้าวดอกหอมมะลินะครับ ระยะเวลาการปลูกนะครับข้าวๆนะครับ ข้าวขาวดอกมะลิ เก็บเกี่ยวก็อยู่ช่วงประมาณพฤศจิกาเนาะ ผลผลิต เมล็ดมีระยะฟักตัวอยู่ประมาณแปดสัปดาห์นะครับ โดยประมาณ สองครับเนื้อที่ที่จะปลูกเท่าเดิมนะครับ คาดหวังจะได้นะครับ สองพันห้าร้อย กิโล น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะ สองพันห้าร้อย บันทึกการแจ้งปลูก ยืนยัน กลับไปหน้าแรกนะครับ รูปถ่าย รูปถ่าย เนื่องจากเรา กลับมาทำงานนะครับก็พอดี หลานสาวกลับบ้าน ก็เดี๋ยว เห็นแวบๆนะครับ ถ่ายรูปนาข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดึงข้อมูลหลานสาวมา ไปเอารูปของหลานสาวมาแล้วกันเนาะ ออมกนิษฐา แวบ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  อ่านี่เลยนะครับ บันทึกเข้าไปในโทรศัพท์ บันทึกเข้าไปในโทรศัพท์ เอาเอาคนถ่ายด้วยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย ก็มาที่ ถ่ายรูปแปลง ไปเป็นหลักฐาน ก็ไปที่รูปภาพ ถ่ายรูปแปลงแล้วก็ใช้จากแกลเลอรี่นะครับ เลือก ครับ เลือก ครับแล้วก็รูปนี้ด้วย ส่ง แล้วก็ส่ง ส่งด้วย ครับ โอเคเนาะน่าจะ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตำแหน่งเหรอ ตำแหน่ง พอดีว่าเราอยู่ที่นี่ เอา ใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะครับผมก็จะไป search ดูใน Google Map แล้วลองแก้ไขละติจูดลองติจูดดูนะครับ ว่าจะได้ไหม ก็ไปดูนะครับ แอป Google Map ครับตอนนี้ผมอยู่แถวแถว เอ็กซ์ ไอ ซี นะครับ โอ้ไปอย่างไวเลย ศรีสะเกษปั๊บ นี่ รูปหัวใจนี่บ้านผม อืมทีนี้ มันจะดูยาก ทำยากนะครับ มันจะดู location ยากนิดหนึ่ง อ่า เป็นดาวเทียมดูอ่าถ้าเป็นดาวเทียมก็จะง่าย ครับจะดูว่านาตัวเอง อยู่ตรงไหน อืมนี่นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่ปึ๊บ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 มานี่ อืม นี่แหละแปลงนี้ความเป็นไปได้สูง อ่ามาแล้ว อ่าก็จะมาข้างบนนะครับ location เอ แล้วเราจะ copy ไปได้ยังไง อ่า เดี๋ยวนะครับ กดแช่กดแช่ก็ไม่ขึ้น ใช่ไหม ไม่ได้เดี๋ยว อาอาจจะต้องใช้วิธีการจดแล้วล่ะ ถ้าถ้าทำในคอมก็จะง่ายกว่า ทำในนี้มันยากนะครับเดี๋ยวนะ แลละติจูดลองติจูดสิบสี่ครับ สิบสี่ จุด หก ห้าห้า แปดสองหก ครับ แล้วก็ ลูกน้ำตามด้วยหนึ่งศูนย์ สี่ ก็ดอท ห้าหนึ่งเก้า แปดสี่ สอง โอเค ครับก็จะก็จะได้พิกัด นะครับคร่าวๆของพื้นที่ นาของเรา เราก็กลับไปนะครับ ผมลองไปแก้ดู ชึบ อืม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  ชึบ อ่า จะไงต่อ ตำแหน่งตำแหน่ง ตำแหน่งในการถ่าย ปกติคือถ่ายภาพเขาก็จะต้องให้เปิดโหมด จี พี เอส นะครับ มันก็จะบอกตำแหน่งว่าตำแหน่งที่เราถ่ายภาพณตอนนั้นเนี่ย เราอยู่ที่ไหนนะครับแต่อันนี้ผมใช้วิธีการ ดาวน์โหลดนะครับจากร้านมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับว่า จะทำยังไงได้บ้าง ก็คงจะพอนะครับน่าจะพอได้นะครับ น่าจะพอได้ โอเคนะครับน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ขึ้นทะเบียนลงข้อมูลไว้ ให้ เจ้าหน้าที่เอาไว้ตรวจสอบนะครับทะเบียนอำเภอไว้ตรวจสอบ ก็โอเคนะครับสำหรับการ ปรับปรุง นะครับ ก็ข้อสังเกตนะครับตรงเขียวๆนะครับ ปรับปรุงจากอะไรนะครับทะเบียนเกษตรทบกทะเบียนเกษตรนะครับของปีหกสอง แล้วก็ปีหกสามผมใช้ farmbook นะครับในการปรับปรุงทะเบียนเกษตร นะ ผ่านแอปไปแล้วก็โอเคนะครับไม่น่าจะ ผิดพลาดประการใด ก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็ ถ้ากันเหนียวก็คงจะต้องไปที่เกษตรอำเภอกระทุ่มแบนเพื่อปรับปรุงอีกทีนะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะครับหรือถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ